ก็ สรุปสถานการณ์ดีกว่านะครับ หลายคนมองว่าเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างจีนกับอเมริกาตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆยังไม่น่าเกิดนะครับ เพราะอเมริกายังยังไม่พร้อม ยังเตรียมเสบียงไม่เต็มที่ แต่ประเด็นคือว่าครับ มันเกิดมีนะครับ พายุกัมมันตภาพรังสี พายุสนามแม่เหล็กระดับ จี สาม ขึ้นมานะครับ ในช่วงเวลาของวันที่ที่ไม่ควรจะเกิดแรงขนาดนี้นะครับ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของพิบัติภัยด้วยนะครับ บอกก่อนว่านี่คือการถ่ายภาพนะครับ พลังงานที่เข้ามานะครับ จากอวกาศ การเข้ามาลักษณะนี้ครับ มันเป็นการบอมบาร์ดที่ผิดปกตินะครับ ไม่ใช่พายุสุริยะที่เคยเกิดโซล่าขนาด X-Flare M-Flare ที่ที่ผ่านๆมา ผิดปกติมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ หลายฝ่ายมองว่านะครับ มันจะนำมาเรื่องของฝุ่นอวกาศ เชื้อโรคอวกาศหลายๆอย่าง การกลายพันธุ์ของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ หรือการปลุกคืนไวรัสที่เคยมีอยู่แล้วในโลกนี้นะครับ มีผลที่น้ำแข็งละลายมาออกมาเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วเราพบว่าครับดวงอาทิตย์ครับระเบิดนะครับอย่างอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับเนี่ยระเบิดอย่างอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็มีระเบิดอ่าวันนี้อันนี้ไม่โชว์โชว์ช้านะครับเนี่ย แล้วดูครับ เค พี Index ขึ้นมาถึงนะถึงสามเนี่ยนะสามลงมาสองมาหนึ่งแล้วขึ้นไปสามทีหนึ่งถามว่าแล้วพลังงานที่มากระแทกโลกได้มาจากตรงไหนล่ะ นะครับนี่คือสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นมานะครับ วันนี้นะครับที่บอกว่าเมื่อวานนี้มีสี่คลาสวันนี้ก็มีเนี่ยนะระเบิดที่ย่อยๆมาเนี่ยระเบิดต่อเนื่องนะครับ ยังมีอยู่ครับ ยังไม่จบ นะฮะวันนี้ การระเบิดบนดวงอาทิตย์ไม่มีไม่มีรังสีมากระทบกระแทกโลกนะครับ แต่ที่ผ่านมาครับดูครับช่วงเวลานี้นะครับนี่เห็นไหม มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระแทกอย่างมหาศาลนะครับทำให้สนามแม่เหล็กโลกครับเป๋ไปที่ ยี่สิบ กับลบยี่สิบ เห็นไหมครับ เราเคยเห็นแค่สิบแล้วก็ว่าโหน่ากลัวแล้วนี่ยี่สิบนะครับยี่สิบนะฮะงั้นสนามแม่เหล็กโลกสะบัดแรงเป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมา <laughs> แล้วผมก็เชื่อว่า ระดับลบยี่สิบบวกยี่สิบนี้ระดับที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนเกิดมาที่มีคอมพิวเตอร์เนี่ย เห็นอย่างเดียวกันเห็นไหมครับเนี่ย ลบยี่สิบนะกับบวกยี่สิบ ในขณะที่ดูครับโปรตอนไม่สูงเท่าไหร่เลยนะครับโปรตอนไม่สูงเท่าไหร่เลยแต่ว่าสนามเหล็กเพี้ยนเยอะมากแล้วก็มีหูวันนี้แดดเดือดแรงมาก วันนี้เองนะครับก็มีการระเบิดเหมือนกันนะครับตอนเจ็ดโมงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะ stop ตุ๊ดๆๆๆนี่ดู นี่คือระเบิดวันที่สามใช่ไหมครับเดี๋ยวดูนะครับพอใกล้ๆจบเนี่ยมีระเบิดของวัน อันนี้วันที่สี่ตอนเที่ยงคืนครึ่งเห็นไหมครับที่สี่ตอนเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยเห็นไหม ดูครับมีระเบิดนะครับเนี่ยออกมาเหมือนกัน เนี่ย ออโรราก็รุนแรงเยอะนะครับที่บอกว่า เค พี Index ก็แปลกๆแล้ววันนี้ครับดูนี่ครับ นะฮะโปรตอนรักขึ้นมาเฉยเลยนะครับที่ตกตกมาขึ้นมาขึ้นจากอะไร มีตัว catalyze เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า นะฮะ เยอะพลังงานตกทบโลกเรานะครับผมไปได้เลยก่อนนี่ครับ ระเบิดเนี่ยมาจากหลายๆลูกนะฮะเอ๊ะทำไมทิศทางไปสปะแตกต่างกันไปเอ๊ะทำไมนี่คือโลกเรานะครับเอ๊ะทำไมดวงอาทิตย์นี่ หรือว่าดวงอาทิตย์ บิดเบี้ยวเอง wobble เองแล้วโลกนิ่ง อันนี้ก็น่าคิดนะครับน่าคิด นะครับน่าคิดเนี่ยระเบิดตรงๆนะครับมันต้องมานะครับก็ไม่มานะวันนี้มีมาแต่ที่ X-Flare ที่มีมาเอ๊ะ ที่ผ่านมาแปลกๆไหมครับเนี่ย นะครับนี่สี่ต่อห้านะครับที่ควรจะมาแรงๆไม่มานะครับมาลูกลูกเบาๆแล้วลูกเบาๆที่ว่านี่มารุนแรงมากใช่ไหมครับเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งสองนี่เห็นไหม เบาๆแต่มาแรง เออ มาแรงแต่หายไป นะครับ ความผิดปกติอย่างใหญ่นี่คือนะครับภาพถ่ายของโชว์นะครับจุดดับนะครับดวงอาทิตย์สองแปดเก้าสาม สองแปดเก้าหนึ่งของ นาซา นะครับจุดดับบนทับเก้าหนึ่งแต่พอเรามาถ่ายได้นะครับบนบนโลกใบนี้นะครับเนี่ย ตอนเช้านะครับจากล่างขึ้นบนเมื่อกี้นี้ทะแยง ลงอย่างนี้แต่ของ นาซา สีเหลืองซ้ายไปขวาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มีใครนำเสนอตรงนี้บ้างหรือเปล่า ต้องดูกันไปนะครับจุดดับใหม่สองจุดจุดเก่าครับจะวกเข้ามานะครับไปเป็นสองแปดเก้าสี่ สองแปดเก้าห้าหรืออะไรประมาณนั้นนะครับถ้ามีจุดดับเกิดขึ้นมาแทรกก่อน ตอนนี้ก็แดงเถือกนะครับเนี่ย ชัดเจนว่าพายุเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับสเปกตรัมแปลกๆไปโปรตอนก็เพียบเลยแล้วเรื่องของสุกกันเถิดเราแน่นอนครับเห็นไหมฮะ โลกทั้งใบ โดนเผาผลาญพลังงานที่มาสังเกตนะครับทางด้านล่างจะมีมากกว่าคือค่อนข้างจะทะแยงแบบนี้ขึ้นไป นี่ งั้นตอนนี้พายุสุริยะลมแรงๆมากเข้าหาโลกเรานะครับดูจากด้านนี้นะครับที่มาแรงกับภาพ pressure ที่กดมานี่ อย่าแปลกใจครับที่วันนี้ฝนฝนหยุดตกร้อนอบอ้าวนะครับท้องฟ้าเห็นเมฆสีน้ำเงินใสแจ๋วเลยไม่ต้องแปลกใจ แกรมมานะครับมาตลอดนะครับเนี่ยกลายพันธุ์ครับกลายพันธุ์นะครับทุกคนคือการกลายพันธุ์นะแกรมมาเลนนี่มาสับเปลี่ยนโครโมโซมสับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ สบายๆมากครับ รังสีแกรมมาขนาดนี้ ครับรังสีวันวันที่หนึ่ง รังสีแกรมมาวันที่สองรังสีแกรมมาวันที่สามรังสีแกรมมาวันนี้วันที่สี่ ตอนนี้กำลังสุกแล้วนะครับ พลังงานตกกระทบ ตอนนี้ครับ ขั้วสนามแม่เหล็กโลกนะครับนี่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ไหมครับโอ้โหแบบ สุดๆ สุดๆไหมครับเนี่ยอัปเดตใหม่ๆมาดูภาพหน้าตัด นี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่รัฐบาลจีนประกาศนะครับเรื่องของการกักตุนอาหาร เรื่องของการกลับมากลายพันธุ์ของไวรัสของหลายๆอย่างที่บอกว่า เหตุการณ์แบบนี้นะครับ ด้วยความเคารพไม่เคยเกิดมาก่อนที่ผันผวนปั่นป่วนมากมายขนาดนี้นะครับไม่เคยขนาดนี้แล้วลมที่เข้ามานี้ ที่เข้ามานั้นมันก็ไม่หนักหนาสาหัสแต่ทำไมมันถึงปั่นป่วนขนาดนี้ถ้าท่านติดตามผมมาเนี่ยสิบกว่าปีนะครับไม่เคยเจอภาพแบบนี้มาก่อนแน่นอนครับไม่เคยมีสีแดงนะครับเข้ามาชนแบบนี้อย่างมากก็คือสีเหลืองเข้มๆนะครับไม่เคยมีสีแดงสีส้มขนาดไหนมาก่อนเลยเนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและกำลังเกิดขึ้นแต่หลายๆคนไม่รู้สื่อไม่ใส่ใจไปนำเสนอเรื่องของการเมืองการปกครองเรื่องของ ต่างๆนานาทั่วๆไป นะครับก็ อาหารน้ำยาเราต้องกักตุนอยู่แล้วนะครับอย่าลืมครับมันต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็ สงคราม สงครามนี้เป็นการก่อตัวที่อิหร่านนะครับจะมีการสร้างสงครามที่อิหร่านเนี่ย คือผมว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจนะให้คนให้คนไม่ไม่จับต้องของพิบัติภัยเพราะว่ามีการประชุมภาวะโลกร้อนไปใช่ไหมครับที่ผ่านมานี้ งานพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง เตรียมรู้นะครับสู้นะครับ คอมพิวเตอร์ก็รวนๆอยู่นะครับไม่ว่ากัน อย่างที่บอกครับเรื่องของพายุนะครับชัดเจนเส้นทางมัน เป๋ๆผันผวนแปลกๆต้องทำใจนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเส้นทางมันแล้วก็ตะบัดขึ้นไปแล้วก็ลงมาไปทางนี้ ตลกตลกไหมครับ เนี่ย โลก wobble ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับโลก wobble รุนแรงมากๆเลย นะครับตอนนี้เราก็เจอปัญหานี้รุนแรงมากๆเช่นเดียวกันสนามแม่เหล็กก็ผันผวนเช่นเดียวกันก็ เกิดมาตั้งอยู่ดับไปนะครับ คิดดีพูดดีทำดีทำบุญที่ท่านรักษาศีลตามหลักการศาสนาที่ท่านนับถือแล้ว บุญกุศลจะช่วยเหลือท่านครับ นะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆ นะครับสวัสดีครับ จุดตกกระทบอินเดียไทยนะครับเหมือนเคลื่อนตามแดดไม่ใช่นะครับแดดไปไกลแล้วนี่ดูสายแม่เหล็กนะครับตอนครั้งแรกมาดูประเทศไทยเรานะครับแรงไหมครับแรงตูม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 เลยเนี่ย มันเหมือนเกิดออกมาจากประเทศเราเลยนะครับดูดีๆนะครับก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะครับ จะพยายามทำให้ถึงที่สุด